ขออนุญาตปิดการแจกจัดตรบมือ โอ้โห โอเค
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าหมดอ่ะ
จบแล้ว ยังเหลืออยู่บ้างแต่ว่าหลังจากคุณไปเดี๋ยวฉันก็รับหน้าที่ต่อแทนให้
อ่า
เหนื่อยเลย วันนี้ออก
ไม่เหนื่อยนะ ไม่เหนื่อยเลยครับ
จริงเหรอเต้นเต้นอีกสิบเพลงก็ยังได้
ไม่เหนื่อยเลย ได้อีก สามร้อยเพลงได้เลย
ได้เลยเหรอ
แต่เราจะไปเริ่มประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า เลย
ก็เหลือหนึ่งเพลง
ครับผม
น่ารักเสมอเลยนะคะหนุ่มคนนี้คือเต็มที่กับทุกงานมากี่ทีก็
ครับ ขอเสียงดังๆให้ป้ายไฟใหม่ผมหน่อยแล้ว เรียกได้ว่าโดดเด่นมากจริง
ใช่ อันนี้ป้ายเดียวกับที่อยุธยาไหมคะ
ๆ ไม่ครับ
อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
อัปเดตแล้วฮะ
เด็กเข้มนี่รวย
นี่
จริง
เฮ้ย ว่าไม่ได้นะโง่เฮงคนรวยทั้งนั้นเลย
ฮะ ใช่
ใครที่อยู่ในบ้านผมเนี่ยเหลือกินเหลือใช้นะ
เหลือกินเหลือใช้ไม่เจ็บไม่จนอ่าสุขภาพแข็งแรง
จริง ใช่พรุ่งนี้ถูกหวยกันหมดเลยนะ
ใช่
จริง พรุ่งนี้เขามีเลขมาแล้ว ถูกหวยแน่นอน
สองคืออะไรอ่ะ
อ๋อออกวันที่สอง
เลขเหรอคะ
<laughs> พรุ่งนี้วันแรงงานเขาไม่ออก
อ๋อเขาเลื่อน เออ ใช่
โอเค โอเค โอเค
คนหมุนให้ให้คนหมุนน่ะเขาไปพักหน่อย
วันที่สอง วันที่สอง อ๋อ โอเค โอเคโอเค
เออเขาเดิน